ปีกหงส์ ตอนที่เจ็ด พงษ์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในสภาพหัวใจหยุดเต้น หมอต้องใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าปั๊มหัวใจขึ้นมา ลินินในชุดเจ้าสาวยืนมองหมอที่กำลังช่วยกันยื้อชีวิตเขา พลันนึกถึงสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังก่อนเธอจะตกลงแต่งงานด้วย ผมตัวคนเดียวสร้างฐานะมาจากเด็กเก็บขยะ ไม่มีพ่อแม่ เจอคนดูถูกดูแคลนมามากมาย แต่พอผมร่ำรวย ผู้คนที่เคยดูแคลนผม พร้อมใจเป็นอัลไซเมอร์ ลืมไปแล้วว่าเมื่อก่อนผมคือไอ้เศษขยะ ลินินก็ไม่ได้ต่างจากคุณ ลินินมาจากกองขยะไม่มีพ่อแม่ น่าชื่นชมคุณพงษ์มากค่ะ ผมอยากมีเงินเพื่อต้องการการยอมรับจากคนอื่น และไม่เคยเชื่อว่าจะมีใครรักผม มีแต่รักเงินของผม เพื่อนคนเดียวที่ผมไว้ใจมาตลอด แม้ว่าจะเด็กกว่าผมคือทิน เขาดีกับผมมาก แต่ผมก็ยังอยากมีคนที่รู้ใจ มีคนข้างกาย สามารถบอกรักได้ตลอดเวลา ผมรอคอยคนคนนั้นมานานมาก ในที่สุดผมก็พบแล้ว ลินิน คุณคือคนที่ผมรอคอย ผมรักลินิน ผมจะไม่ถามหรอกนะ ว่าลินินรักตอบผมไหม ทั้งที่ผมอยากให้ลินินรักผมที่สุด คุณพงษ์น่ารักมากค่ะ เราสามารถรักกันแบบเพื่อนได้นะคะ ลินินเองก็ไม่มีเพื่อนสักคน พงษ์แนะให้เธอลองเป็นเพื่อนกับธินภัทรดู เขาเป็นคนน่ารัก เธอขอผ่าน เพราะเขาจะน่ารักเฉพาะกับพงษ์เท่านั้น แล้วถามว่าเมื่อไหร่เขาจะพูดเรื่องสำคัญที่ว่า เรื่องสำคัญของเขาก็คือ เขาจะขอเธอแต่งงาน เธอเล่าว่าตนเองเพิ่งแต่งงานและสามีของเธอตายในวันที่เราแต่งงานกัน เธอมีชื่อเสียงไม่ดีในเรื่องทำให้คนที่มาใกล้ชิดตาย พงษ์สารภาพว่าตัวเองมีโรคร้ายประจำตัว หมอบอกว่าเขาจะอยู่ได้อีกไม่นาน เธอกุมมือเขาไว้ โธ่ มันอาจไม่จริงอย่างที่หมอพูดนะคะ ผมรู้ตัวดีว่าผมกำลังจะตาย จริงๆผมไม่กล้า ผมจึงอ้อนวอนให้พี่ทินพูดกับลินิน เขาทราบเรื่องที่คุณพงษ์ เออ ผมไม่ได้บอกเขา กะว่าจะบอกเขา คืนที่เขาไปส่งตัวผมกับลินินเข้าหอ แต่งงานกับผมนะครับ ทุกคนจะมองว่าลินินอยากได้เงินพันล้านของคุณด้วยการเอาตัวเข้าแลก ช่างเขา เพราะมันไม่ใช่ แต่มันคือ พงษ์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนกระซิบบางอย่างกับลินิน ซึ่งตกใจและแปลกใจปนกัน ลินินตื่นจากภวังค์มองร่างของพงษ์ที่ตอนนี้ทีมแพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ เขาไปกระซิบข้างหูเขา ลินินเสียใจเหลือเกินนะคะ ที่เราไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกัน ไม่มีโอกาสให้คุณมีความสุขแม้เพียงสักนาทีเดียว หลับให้สบายและขอบคุณสำหรับความรักและหัวใจที่มอบให้ลินิน ลินินพูดจบหอมแก้มเขาแล้วเดินออกมาแจ้งกับธินภัทร แม็กและเสี่ยบรรทูลที่รอฟังข่าวอยู่ว่าพงเสียชีวิตแล้ว แม็กกับเสี่ยบรรทูลแย่งกันจะพาลินินไปส่งที่เรือนหอเธอไม่ไปกับทั้งคู่ทินภัทรจะตามคนรถของพงมาพากลับเธอส่ายหน้าไม่ยอมไปเช่นกันแต่ขอให้ทินภัทรพาไปส่งบ้านยามนี้เธออยากอยู่กับคนที่เธอรักหวังจะให้เขาช่วยปลอบใจความหวังของลินินพังไม่เป็นท่านอกจากทินภัทรจะไม่ปลอบใจยังพูดจากระทบกระแทกแดกดันซ้ำเติมความรู้สึกของเธอ ว่าสามเดือนที่แล้วพ่อเลี้ยงอำนาจตายมาคืนนี้พี่พงตายทุกคนเป็นเพื่อนของเขาทั้งนั้นเขาหวังว่าอีกสามเดือนข้างหน้าคงไม่มีใครตายอีก ถ้าใครคนนั้นมีพันล้านก็ระวังตัวไว้ด้วยลินินประชดกลับ อย่ามาหมายตาที่ผมเด็ดขาดเพราะคุณจะผิดหวัง เลวไม่เลือกกาลเทศะด่าเสร็จลินินเดินเข้าบ้านทินภัทรมองตามเสียใจที่ปากไม่ดีใส่เธอ ต่อมาไม่นานทินภัทรกลับถึงบ้านอรนุชกำลังอ่านข่าวในโซเชียลเรื่องลินินกับพงษ์เงยหน้าเห็นพี่ชายเดินเข้ามาบอกว่ารู้ข่าวสองคนนี้แล้วสงสารและเห็นใจลินินมากเขากำลังอารมณ์ค้างเสียงเข้มใส่น้องไม่เห็นจะมีอะไรให้น่าสงสารแต่งงานไม่ทันข้ามคืนผัวตายหมดทุกคนแถมยังรวยเอารวยเอาป่านเนี้ยคงมองหาผู้ชายรวยๆรายใหม่ จำไว้ผู้หญิงคนนี้ไว้ใจไม่ได้นุชไม่รู้จักเธอและคงไม่มีอะไรไปเกี่ยวข้องกับเธอหรอกค่ะอรนุชมองตามพี่ชายอดแปลกใจไม่ได้ทำไมทินภัทรถึงจงเกลียดจงชังผู้หญิงคนนี้นัก สิโรจน์รู้ข่าวการตายของพงษ์ในคืนวันแต่งงานก็เนื้อเต้นอยากจะบุกไปปลอบลินินถึงบ้านเทวีต้องเบรกลูกชายไว้ว่าลินินไม่ต้องการใครมาปลอบใจเธอน่าจะยินดีด้วยซ้ำสึกหรอไม่เท่าไหร่ก็ได้เงินมาอีกพันล้านบาทแถมโรงแรมอีกสองแห่งสิโรจน์ไม่ถือสาว่าลินินจะผ่านผู้ชายมาแล้วกี่คน แม่รู้ไหมลินินหัวเราะสนุกสนานตอนที่ผมเอาดอกไม้ไปให้เธอ หัวเราะสนุกหรือหัวเราะที่ได้แกเป็นเหยื่อความสนุกแกจะเข้าหาผู้หญิงคนนี้แกต้องรอบคอบอย่าบุ่มบามงี่เง่าเป็นตัวตลกของเธอ ผมมั่นใจว่าตอนนี้เธอคงเหงาขาดคนเอาใจสิโรจน์ฝันหวานว่าจะได้เป็นผู้ชายคนต่อไปของลินิน ทางด้านแม็กกลับถึงบ้านอารมณ์ดีเป็นพิเศษทั้งที่ดื่มเหล้ามาปรางทิพย์ที่รอต้อนรับอดแปลกใจไม่ได้เขาเล่าให้ฟังว่าพงตายแล้วทรุดลงไปตายร่วงจากอกบอสคนสวยของเขากลางงานแต่งงานเธอตกใจตายจริงน่าสงสารนะคะสมน้ำหน้ามันอยากรนหาที่ตายนี่นาวันนี้เธอสวยมากนะปราง แม็กมองปรางตาเยิ้มเธอเห็นท่าไม่ดีบอกเขาให้ไปอาบน้ำเขาว่าเป็นความคิดที่ดีชวนเธออาบน้ำด้วยกันเลยเธอส่ายหน้าไม่เอาด้วยพลางถอยกรูเขาตามไปกระชากเสื้อกระดุมหลุดกระเด็นเธอรีบดึงเสื้อมาปิดหน้าอกตนเองอย่านะคะเฮ้ยผัวจะนอนด้วยทำหน้าเหย่งกับจะลาตายเซ็งเว้ยอะไรอยู่ในสมองวะเนี่ยแม็กเอานิ้วจิ้มหน้าผากปรางทิพย์จนหน้าหงายเธอเจ็บน้ำตาร่วงขอร้องอย่าทำแบบนี้ ก็เผื่อจะหายโง่จำใส่สมองไว้ถ้าผัวเอ็นดูรักใคร่ขึ้นมาอย่างงี่เง่าด่าจบแม็กผลักปรางทิพย์กระเด็น เสี่ยบรรทูลและศิโรจน์ต่างมาหารินินที่บ้านพร้อมช่อดอกไม้หวังจะปลอบให้หายเศร้าโดยมีแม็กพร้อมแฟ้มเอกสารในมือนั่งรออยู่อีกมุมหนึ่งของห้องรับแขกแมนเข้ามาแจ้งสามหนุ่มว่ารินินให้รอก่อนกำลังแต่งตัวสักพักรินินใส่ชุดสีอ่อนไม่ได้ไว้ทุกข์ดำเดินเข้ามาเสี่ยบรรทูลปรีเข้าไปมอบดอกไม้ให้ศิโรจน์ไม่ยอมน้อยหน้าเข้ามาแสดงความเสียใจและมาทำให้เธอได้ยิ้มแม็กปลายตามองศิโรจน์เหยียดเหยียด ลิเกแต่เช้าแม็กแขวะศิโรจน์จ่อยเถียงไม่ทันแม่ฝากแสดงความเสียใจมาในฐานะญาติกันครับฝากขอบคุณน้าเทวีด้วยฝากบอกว่าว่างๆจะแวะไปหา ศิโรจน์ยืดทันทีที่รินินยอมรับไกลๆว่าตนเองเป็นญาติเสี่ยบรรทูลไม่ยอมให้ตนเองหลุดวงโคจรอาสาจะมาช่วยเธอจัดงานศพพงษ์แม็กโวยนั่นมันหน้าที่ตนเพราะเธอเป็นบอสของตนสองคนแย่งกันเอาหน้าเธอรำคาญบอกว่าไม่ต้องมาช่วยทางโรงแรมของพงษ์มีคนจัดการให้แล้วและขอตัวก่อนเธอต้องไปพบกับทนายของพงษ์แล้วหันไปถามแมนว่าทางนั้นส่งคนมารับแล้วใช่ไหมแมนรับคำสีหน้ายิ้มยิ้ม คนที่มารับเธอไม่ใช่ใครที่ไหนคือธินภัทรนั่นเองหลังจากนั่งเงียบๆกันมาในรถธินภัทรทำลายความเงียบด้วยการจิกกัดเธอทำไมไม่ไว้ทุกข์ให้สามีตามธรรมเนียมเธอไม่สนใจธรรมเนียมไม่ชอบปรุงแต่งว่าเสียใจจะเป็นจะตายโชว์สังคมเขารู้ว่าความจริงแล้วเธอคงกำลังดีใจไม่ได้เสียใจแต่ถ้าพนักงานในโรงแรมเห็นคงรู้สึกไม่ดีและสะเทือนใจเธอไม่สนเพราะปกติก็ไม่มีใครรู้สึกดีกับเธออยู่แล้ว ที่จริงคุณไม่จำเป็นต้องมารับฉันแค่บอกมาว่าจะให้ไปพบทนายที่ไหนฉันไปเองได้ก็เพราะว่าผมคือหนึ่งในทนายที่คุณต้องไปพบและพี่พงษ์พูดเสมอว่าให้ดูแลคุณแทนเขา ด้วยผมกำลังทำหน้าที่ของผม ต่อไปไม่ต้องเพราะไม่มีเขาแล้วลินินพูดไม่ทันจบประโยคธินภัทรจอดรถข้างทางเชิญเธอลงตามสบายโรงแรมอยู่ข้างหน้าเดินไปอีกห้าร้อยเมตรลินินโกรธมากเปิดประตูลงจากรถเดินไปเองกว่าจะเดินไปถึงโรงแรมเล่นเอาเหงื่อไหลใครย้อยในล็อบบี้ของโรงแรมเห็นพนักงานพากันมายืนเรียงแถวสองข้างทางไหว้เธออย่างนอบน้อมผู้จัดการโรงแรมเข้ามาแนะนำตัวคนอื่นๆทำตามเธอต้องยกมือห้าม ขอบคุณที่มารับไม่ต้องแนะนำตัวหรอกฉันไม่ชอบพิธีรีตองแยกนายแยกลูกน้องฉันมาพบทนายนิติพงศ์ก้าวออกจากแถวต้อนรับแนะนำตัวว่าเป็นทนายของพงษ์หัวหน้าประชาสัมพันธ์เรียกลินินว่านายแล้วผายมือเชิญไปที่ห้องรับรองลินินขอให้ทุกคนเรียกเธอว่าคุณลินินไม่ให้เรียกว่านายระหว่างเดินผ่านแถวพนักงานมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเธอไม่สวมชุดดำไว้ทุกข์แต่เธอไม่สนใจ เมื่อมาถึงห้องรับรอง เจอทินภัทรนั่งรอท่าอยู่ก่อนแล้ว ลินินเชิดใส่ไม่สนใจ นิติพงษ์หยิบพินัยกรรมที่พงษ์เตรียมจะให้ลินินหลังกลับจากฮันนีมูนขึ้นมาจะเปิดอ่านให้ฟัง เธอขอร้องว่าไม่ต้องอ่าน ฉันชอบทำอะไรง่ายๆ ไม่ยอกย้อน มีอะไรพูดมาสั้นๆง่ายๆ ไม่ต้องพิธีกรรมพิธีการค่ะ แม้ลินินจะไม่ให้อ่านพินัยกรรม แต่นิติพงษ์ต้องแจ้งต่อหน้าทินภัทรในฐานะพยานให้รับทราบว่าทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างของพงษ์รวมทั้งเรือนหอหลังใหม่มอบให้เธอเพียงผู้เดียว แล้วถามเขาว่าจะขอดูพินัยกรรมเพื่อความถูกต้องไหม เขาขอผ่าน คนได้รับพินัยกรรมยังไม่อยากเปิดอ่าน เขาจะไปสอดรู้ทำไม ขอบคุณมากที่ไม่สอดรู้ แล้วขอบอกว่าเรื่องไปเมืองนอกฉันขอยกเลิก นิติพงษ์ทักท้วงว่าพงษ์จ่ายทุกอย่างไปหมดแล้ว ลินินไม่สนใจช่างมัน ทินภัทรอยากรู้สาเหตุการตายของพงษ์ใช่หัวใจวายเฉียบพลันอย่างที่หมอว่าไหม นิติพงษ์รับคำ ท่านเป็นหลายโรคทั้งโรคหัวใจ มะเร็งปอดที่ก้อนเนื้อโตขึ้นทุกวัน แต่ท่านไม่ยอมให้ผ่าตัด ท่านทราบดีว่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน แต่ตนไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ มีใครทราบเรื่องนี้บ้าง นอกจากคุณนิติพงษ์ทินภัทรมองนิติพงษ์อย่างรอคำตอบ แต่ลินินชิงพูดขึ้นก่อน ฉันทราบวันที่เราตกลงแต่งงานกัน แต่ก็เหมือนกับคุณนิติพงษ์ไม่ทราบว่าจะรวดเร็วขนาดนี้ พี่พงษ์ไม่เคยบอกผมเรื่องนี้ แปลกมาก ทินภัทรจ้องลินินเขม็งมองในแง่ร้ายว่าเธอฉวยโอกาสยอมแต่งงานด้วย พอรู้ว่าพงษ์กำลังจะตาย นิติพงษ์ขอคุยเรื่องโรงแรมทั้งสองแห่ง ลินินเห็นอย่างไรและทินภัทรจะชี้แนะเธออย่างไร เขาขอผ่านไม่มีความคิดเห็นอะไรที่สำคัญ เธอคงเอาตัวรอดได้เพราะเก่งจะตายไป ขอบคุณที่มองว่าฉันเก่ง คุณนิติพงษ์คะ ฉันคงไม่คิดที่จะมานั่งบริหารอะไร ให้ทุกคนทำหน้าที่ไปตามปกติ คุณนิติพงษ์คงดูแลให้ทุกอย่างถูกต้อง ส่วนคุณทินคงไม่ต้องรบกวนให้มาดูแลอะไรอีก เพราะเกี่ยวข้องเฉพาะเรื่องส่วนตัวของคุณพงษ์ ผมทราบดี ผมขอตัวก่อน พูดจบทินภัทรลุกออกไปเลย นิติพงษ์มองตามงงๆ ในเวลาไล่เลี่ยกัน สองเพื่อนรักนัดมาเจอกันอีกครั้ง พบกันคราวนี้ทำให้ปรางทิพย์รู้เรื่องที่อรนุชแอบไปจดทะเบียนสมรสกับศิโรจน์เพราะตนเองตั้งท้อง แถมยังเอาเงินส่วนตัว สิบล้านบาทไปเปิดบัญชีธนาคารร่วมกับเขา ปรางทิพย์มั่นใจว่าเขาต้องเล่นไม่ซื่อ ตัดสินใจบอกเธอว่าแหวนมั่นที่เขาให้เป็นเพชรรัสเซีย พนักงานที่ร้านขายเพชรที่เธอเอาไปซ่อมหนามเตยเป็นคนบอกกับปรางทิพย์เอง อรนุชถึงกับตะลึง นิติพงษ์ยังคงนั่งคุยกับลินินอยู่ที่ห้องรับรอง ถามว่ารู้เรื่องที่พงษ์โดนระเบิดตอนเป็นอาสาสมัครตระเวนชายแดนสมัยเป็นหนุ่มๆหรือเปล่า เธอไม่รู้เรื่องระเบิด แต่ท่านบอกเป็นนัยๆว่าเราจะอยู่กันอย่างเพื่อนผู้รู้ใจกัน ท่านคงคิดว่าคืนวันแต่งงานหลังจากเข้าหอท่านจะบอกคุณลินินเอง พลันภาพในอดีตตอนที่พงขอแต่งงานผุดขึ้นมาในความคิดของลินินตอนนั้นเขากระซิบข้างหูเธอผมไม่สามารถมีลูกกับใครได้ผมขอยึดลินินไว้คนเดียวในชีวิตเราจะอยู่กันอย่างเพื่อนผู้รู้ใจกัน ลินินตื่นจากภวังค์ถามนิติพงษ์มีใครทราบเรื่องนี้อีกไหม เท่าที่เขารู้ไม่มีใครทราบแม้แต่ธินภัทร สิโรจน์เร็วได้ใจนำบัญชีธนาคารที่เปิดร่วมกับอรนุชไปเปลี่ยนเป็นชื่อตนเองคนเดียวแล้วเอาไปอวดแม่ว่าตนเองเก่งแค่ไหนที่หลอกเอาเงินจากอรนุชมาเป็นของตนเองได้เทวีเห็นเงินที่พร่องไปจำนวนมากก็ทักท้วงเงินหายไปเร็วมากไม่กี่วันหนึ่งล้านบาทแกใช้อะไรมากมายขนาดนั้น โถแม่นาฬิกาหรูเรือนเดียวก็ร่วมล้านนาฬิกามันบ่งบอกฐานะนะแม่อย่าลืมสิว่าผมยังมีอีกร่วมพันล้านแค่นี้มันแค่เศษเงิน อย่าเพิ่งวู่วามทำให้มันเนียนๆไปมาหาสู่เด็กนุชบ้างอย่าให้มันรู้ทัน ยังไม่ทันขาดคำอรนุชเดินหน้าหมองเข้ามาเทวีรีบเดินหนีไม่พูดจากับเธอเหมือนเมื่อก่อนอรนุชมีเรื่องจะคุยกับสิโรจน์เขาอ้างมีธุระกำลังจะออกไปซื้อดอกไม้ เธอมาครั้งนี้จะมาขอยืมสมุดเงินฝากของเราเพื่อเบิกเงินมาใช้สักหนึ่งแสนบาทสิโรจน์โกหกหน้าตาเฉยไม่รู้สมุดอยู่ไหนไม่มีเวลาหาถ้าหาเจอจะเบิกเงินให้แล้วร้องเรียกแม่มาคุยกับเธอแทนเขาหน่อยเขาจะรีบไปซื้อดอกไม้จากนั้นก็ผลุนพลันออกไป เทวีจำใจเดินออกมาอีกครั้งเห็นอรนุชหน้าหงอยก็ซ้ำเติมทันทีว่ามีแม่ม่ายมาติดใจสิโรจน์ชวนไปลงทุนการค้าอะไรสักอย่างเขาเห็นว่าน่าจะเป็นช่องทางลงทุนที่ดีก็เลยสนใจ อรนุชเดาออกทันทีว่าดอกไม้ที่เขาไปซื้อคือซื้อให้แม่ม่ายคนนี้ใช่ไหมเทวีไม่แน่ใจแต่น่าจะใช่ เออแม่ม่ายคนนั้นเป็นใครคะ ไม่ทราบเทวีตัดบทไม่พูดอะไรอีกทำเอาอรนุชหน้าจ๋อย ระหว่างปรางทิพย์กำลังซื้อของใช้อยู่มองไปอีกฝั่งถนนเห็นสิโรจน์ กำลังเลือกซื้อดอกไม้ก็ยิ้มดีใจคิดว่าเขาซื้อไปง้ออรนุช ลินินตัดสินใจจะลงไปกรุงเทพเพื่อดูหน้าตาโรงแรมอีกแห่งของพงว่าเป็นอย่างไรบ้างสั่งให้แม้นเฝ้าบ้านเธอจะไปที่นั่นคนเดียวแม้นเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าพักนี้บ้านเราแปลกๆมีคนขี่จักรยานมาด้อมๆมองๆเธอสั่งให้แม้นแอบถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยแม้นไม่ได้แค่ถ่ายรูปแต่ถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วเปิดให้ลินินดูเห็นชายสวมหมวกใส่แมสขี่จักรยานผ่านไปมาอยู่ๆแม้นก็โพล่งขึ้นว่าจำได้แล้วเขาคนนี้พาเธอมาส่งตอนหายตัวไป นี่อย่าพูดมากอย่าเอาไปพูดที่ไหนนะเขาอาจไม่ใช่คนเดียวกันระดับแม้นแล้วจำแม่นมากฮะ ออกไปซะบอกให้ออกไปลินินเสียงกร้าวใส่แม้นจำใจออกไปลินินยังงงไม่หายชายสวมหมวกใส่แมสมาที่นี่ทำไมรีบลุกไปแอบมองเห็นธินภัทรในคราบชายสวมหมวกใส่แมสขี่จักรยานมาจอดหน้าประตูรั้วเอาซองบางอย่างใส่ตู้จดหมายหน้าบ้าน ลาก่อนคงไม่ได้พบกันอีกแล้ว บอกลาเสร็จ ธินภัทรปั่นจักรยานจากไป ขณะแอบมองเพลินๆ แม้นเดินกลับมาอีก เธอบอกให้แม้นไปดูในตู้จดหมาย เผื่อมีจดหมายมา แม้นชะโงกมองไปทางหน้าบ้านเห็นศิโรจน์ถือช่อดอกไม้ยืนอยู่ หันบอกลินินว่ามาอีกรายแล้ว เธอสั่งให้แม้นไปบอกเขาว่าเธอไม่อยู่บ้าน ครู่ต่อมาแม้นมาถึงประตูรั้ว ศิโรจน์มาขอพบลินิน พอรู้ว่าเธอไม่อยู่จะขอเข้าไปรอข้างใน แม้นส่ายหน้า คุณลินินสั่งห้ามใครเข้าบ้าน ถ้าเธอไม่อยู่ จะฝากดอกไม้ไว้ไหมฮะ ศิโรจน์เซ็งจัดมาเสียเที่ยว จำใจยื่นดอกไม้ฝากแม้นไว้ให้ลินิน ธินภัทรกลับถึงบ้าน รีบถอดหมวกกับแมสออกเห็นอรนุชนั่งหน้าหม่นหมองเข้าไปโอบกอด ถามว่าที่หน้าตาเป็นแบบนี้เพราะคิดถึงเขาไม่อยากให้เขาไปใช่ไหม อรนุชรับสมอ้างว่าใช่ ทั้งที่นั่งครุ่นคิดเรื่องศิโรจน์ ให้พี่ไปเถอะ จิตใจพี่แย่มาก ไม่อยากเจอหน้าใครๆหลายคน อรนุชถามพี่ชายว่าไม่อยากเห็นปรางทิพย์หรอ วันก่อนเพิ่งไปเจอกันมา เธอน่าสงสารมาก ธินภัทรรู้ดีว่าเธอคงไม่มีความสุข แต่เราคงทำอะไรไม่ได้ ถ้าอรนุชทำอะไรให้เธอได้ก็ช่วยทำไปเลย เธอคงไม่ค่อยมีเงิน อรนุชกำลังจะเอาเงินส่วนตัวไปให้เธอหนึ่งแสนบาท เขาชมน้องสาวว่าทำดีมาก เพราะเขาคงทำอะไรไม่สะดวกนัก พี่ทินไม่ต้องห่วง นุชจะช่วยดูแลปรางเอง เขาขอบใจเธอมาก แล้วสังเกตเห็นว่าเธอไม่ได้สวมแหวนมั่น ถามว่าหายไปไหน เธอโกหกว่าหนามเตยหลุด ธินภัทรจะเดินทางไปเมืองนอกอีกวันสองวันแล้ว ฝากอรนุชดูแลคุณแม่ให้ดีๆด้วย แล้วดึงน้องมากอด อรนุชน้ำตาซึมไม่กล้าบอกพี่ชายเรื่องที่มีปัญหากับศิโรจน์ ลินินนำจดหมายที่ชายสวมหมวกใส่แมสหย่อนไว้ในตู้จดหมายหน้าบ้านมาอ่าน ข้อความในนั้นเขียนมาแดกดันเธอ หาว่าเป็นแค่อีกาที่ต้องการปีกหงส์มาแซม เธอโกรธมากฉีกจดหมายทิ้ง ไม่เข้าใจว่าตนเองเคยไปทำอะไรให้เขาถึงต้องมาด่ากันแบบนี้ณจุดนัดพบของสองเพื่อนซี้ เมื่อปรางทิพย์เห็นหน้าอรนุชแสดงความดีใจกับเพื่อนด้วย ตนเห็นศิโรจน์ไปซื้อดอกไม้ให้เธอ อรนุชส่ายหน้า เขาซื้อให้คนอื่นต่างหาก ในที่สุดก็ถึงวันที่ลินินต้องเดินทางไปดูโรงแรมของพงษ์ที่กรุงเทพ เสี่ยบรรทูลลงทุนนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพมารับเธอที่สนามบินเชียงใหม่ แม็กที่ตามมาส่งไม่ค่อยพอใจนักที่เขาตามติดเธอแจ ระหว่างนั้นธินภัทรจะเดินทางไปกรุงเทพเช่นกัน เพื่อต่อเครื่องบินไปสกอตแลนด์ เห็นกลุ่มของลินินยืนอยู่ เดินเฉียดมาใกล้ๆ ทำเป็นเห็นเสี่ยบรรทูลไม่เห็นแม็กกับลินิน เข้าไปทักว่ามาเชียงใหม่บ่อยจัง วันนี้เรียกว่าเฉียดนะ บินมารับลินินแล้วบินกลับด้วยกัน คุณทินก็เข้ากรุงเทพเหมือนกันหรือเนี่ย สงสัยจะเที่ยวบินเดียวกันนะครับผมไปสกอตแลนด์เบื่อคนไทยแถวนี้ทินภัทรว่ากระทบลินินกับแม็กเสี่ยบรรทูลหัวเราะขำแต่เธอไม่ขำด้วยบอกเสี่ยว่าเปลี่ยนใจไม่ไปเที่ยวบินนี้เสี่ยไม่ขัดใจจะไปเปลี่ยนตั๋วให้ลินินหันไปบอกลาแม็กทำเหมือนทินภัทรเป็นแค่อากาศธาตุแล้วเดินลิ่วจากไปเสี่ยบรรทูลรีบเดินตามเหลือแม็กกับทินภัทรที่เกลียดขี้หน้ากันพากันเดินหนีไปคนละทาง อีกมุมหนึ่งไม่ห่างกันนักศิโรจน์ถือช่อดอกไม้จะมาส่งลินินโชคไม่ดีเจอทินภัทรที่เดินหงุดหงิดสวนมาเขาแปลกใจอีกฝ่ายมาทำอะไรที่นี่ศิโรจน์โกหกว่ามาซื้อดอกไม้เขามองเหล่ทำไมต้องมาซื้อถึงนี่ ว่าที่น้องเขยอ้างว่าร้านขายดอกไม้ที่นี่ถูกใจอรนุชแล้วรีบเปลี่ยนเรื่องถามว่าเขาจะไปสกอตแลนด์หรอเขาพยักหน้ารับคำกลับมาเมื่อไหร่จะจัดงานแต่งงานให้ทั้งคู่ฝากศิโรจน์ดูน้องกับแม่ของเขาให้ด้วย ศิโรจน์รับคำขอตัวก่อนนัดอรนุชไว้ทินภัทรไม่สงสัยอะไรเดินจากไปศิโรจน์มองตามโล่งใจแล้วรีบตามหารินินต่อ รินินกับเสี่ยบรรทูลเปลี่ยนเที่ยวบินเรียบร้อยจะไปนั่งรอในร้านอาหารศิโรจน์วิ่งพรวดเข้ามายื่นดอกไม้ให้พร้อมกับบอกว่ามาส่งเธอให้เดินทางปลอดภัยเธอขอบใจเขามากแต่ไม่ชอบถืออะไรรุงรังขึ้นเครื่อง ศิโรจน์พยายามตื้อจะให้เธอเอาดอกไม้ไปกรุงเทพให้ได้แม็กเดินมาจากทางไหนไม่รู้คว้าดอกไม้ไปจากมือเขาจะเก็บไว้ให้บอสเองเธอไม่ชอบถือของเกะกะลินินขอบใจศิโรจน์ที่มาส่งฝากแม็กดูแลเขาให้ด้วยแล้วเดินแยกไปกับเสี่ยบรรทูลศิโรจน์หันไปขอดอกไม้คืนแต่แม็กไม่ให้แถมตำหนิเขาที่มีคู่มั่นอยู่แล้วยังตามมาวอแวบอสของตนไม่เลิกศิโรจน์ไม่พอใจด่าแม็กคืนเรื่องที่ไปฉุดคู่มั่นของทินภัทรมาทำเมียแม็กโกรธมากเปิดศึกกำปั้นกับศิโรจน์สองคนต่อยตีกันกลางสนามบินผู้คนเริ่มเข้ามามุงดูพลันมีเสียงตวาดศิโรจน์ดังขึ้นคนถูกตวาดหยุดกึกหันมองตามเสียงเห็นทินภัทรยืนหน้าเครียดอยู่ก็ตกใจมากแม็กยิ้มเย้ยศิโรจน์จะให้บอกทินภัทรไหมว่าเขามาทำอะไรที่นี่ศิโรจน์กลัวมากได้แต่ยืนอึ้ง กลับไปเดี๋ยวนี้เลยศิโรจน์ ทินภัทรพูดจบก้มเก็บช่อดอกไม้ส่งให้ศิโรจน์รับคืนไปแล้วจำอ้าวไปเลยไม่อยากรู้เหรอว่ามันเอาดอกไม้มาทำอะไรที่นี่แม็กพูดไปหัวเราะไปทินภัทรรังเกียจเกินกว่าจะฟังสิ่งที่เขาพูดเดินหนีไปอีกทางแม็กยังคงหัวเราะด้วยความสะใจอยู่ตรงนั้นกว่าจะเดินทางถึงโรงแรมของพงษ์ที่กรุงเทพก็ค่ำแล้วลินินเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางจึงบอกกับผู้จัดการโรงแรมว่าวันนี้ไม่ต้องการพบใครเอาไว้ค่อยคุยกันพรุ่งนี้ แล้วหันไปขอบคุณเสี่ยบรรทูลสำหรับทุกอย่างเขาชวนเธอกินข้าวด้วยกันก่อนเธอขอผัดไว้คราวหน้าคืนนี้ขอกินในห้องพักแล้วเดินไปกับผู้จัดการ